กราบสบายดีพี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่องบ่าว Phon Studio มื้อนี้มาพ้อกันในวันที่สิบเดือนพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวพรสิมาเว้าเรื่องหนึ่งเนาะ เรื่องที่เกิดขึ้นในการเดินทางที่บ่าวพรเห็นเนาะ ก็คือเรื่องน้ำมันรถพี่น้อง น้ำมันรถนี่อยู่ประเทศลาวนี่ขาดแคลนหลายเนาะ ขาดแคลนอีหลีอะหลอ ถ้าอยากใช้นี่ก็ต้องต่อคิวบางทีก็ บ่ได้ใช้ก็มีเนาะจากที่บ่าวพรแล่นไปข้างนอกนี่มีหลายๆคนเนาะที่จูงรถพี่น้อง ที่จูงรถบ่าวพรเห็นสามคนเนาะสามคนที่จูงรถจักรคนที่จูงก็จูงไกลๆนะพี่น้องเพราะว่าน้ำมันรถจักรเบิด เบิดแล้วไปหาเติมอยู่ปั๊มก็บ่มีอยู่ร้านน้อยก็บ่มีเนาะบ่าวพรก็เลยแวะไปถามเพิ่นเนาะไปถามว่า ไปทางใดเพิ่นว่าน้ำมันรถเบิดบ่าวพรก็ได้หาท่อมาดูดให้เพิ่นเนาะดูดให้พอได้เพิ่นแล่นกลับบ้านได้ และก็เคสที่สองเป็นผู้หญิงซ้อนกับลูกสองคนลูกลูกก็ประมาณจักเจ็ด แปด เก้าปีเลยนะน้ำมันรถเบิดแต่โชคดีเนาะโชคดีที่เห็นพลเมืองเพิ่นขี่รถอ่ารถบรรทุกประมาณหกล้อนี่แหละเพิ่นก็จอดเอาแล้วเพิ่นก็เพิ่นก็เอามอเตอร์ไซค์นี่ขึ้นรถเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็ให้สองแม่ลูกอะนะให้สามแม่ลูกนะขึ้นรถไปนำเนาะก็ถือว่าดีเคสตัวนี้ และบัดนี้เคสที่สามเนาะพี่น้องบ่าวพรเห็นจูงอีก อันนี้สิเป็นวัยรุ่นเนาะพี่น้อง แล้วบ่าวพรก็ได้เข้าไปถามเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าหาเลาะซื้อน้ำมันทีแรกสิไปเติมน้ำปั๊มน้ำมันเตือนแล้วดอกเป็นรถจักรและบัดนี้ฮอดปั๊มเลาะหาเบิดพอดีน้ำมันเบิดกลางทางยู่อีกเนาะพี่น้องยู่ไกลอีก บ่าวพรก็เลยจอดให้เพิ่นแล้วบ่าวพรก็ได้ดูดเอาน้ำมันรถจักรอันนี้ให้เพิ่นเนาะพี่น้องตอนนี้น้ำมันรถบ่าวพรก็ยังเหลืออยู่ดอกไปได้ประมาณจักอ่า สามถึงสี่สิบ กิโลนี่แหละน้ำมันรถจักรบ่าวพรเนาะ เพิ่นว่าไปซื้อไปซื้อน้ำมันอยู่ไสก็บ่มีเนาะเพิ่นสิจูงหมู่ละเพิ่นสิจูงไปพุ่นเนาะพี่น้อง น้ำมันเพิ่นเบิด ว่าสิดูดน้ำมันจากถังนี่ให้เพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไปหาซื้อทางใดก็บ่มี ที่แรกนะบ่าวพรถือมาอยู่ สายดูดน้ำมันสายน้อยๆนะแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เก็บเข้ามาเลย เนาะ น้ำมันบ่าวพรก็พอมีอยู่ แต่ว่าเพิ่นไปหาซื้ออยู่ไสก็บ่มีเพิ่นว่า ตอนนี้เพิ่นกำลังไปอั่น หาสายมา บ่มีบ่ คอยว่าลืมเก็บเข้านานั่นนี่นะ
หาแต่ปั๊มข้ามาปั๊มก็บ่มีข้ามาน่ะ
บ่มี เฮ็ดได้เด้ เพื่อนนี่ไปแล้วบ่
ยืมสายน่ะ
เออ
บ่กล้าไปนักนี่
กล้าไป เฮ็ดได้เด้เนาะพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง แต่ว่าเวลาที่ทอดนี่ก็ย่านมัน ย่านมันนั่นน่ะเนาะ บ่ได้
ทอดก็ทอดยากยันยาก
เออมันยากสุดหลาย
แล้วมีโย่มือก่อนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปยืมมันนี่ก็ได้ ถ้านี่ก็เด้อ
โดย
ยืมเพื่อนเรา ตอนนี้ก็มายืมสายก่อนเนาะพี่น้อง อ่ามี พอดีว่าน้ำมันรถเพิ่นเบิดก็เลยอยากอยากยืมท่อมีบ่ ท่อแบบท่อดูดน้ำมันนี่ยังประมาณนี้นะ บ่มีเลยบ่ ล่างแล้วผัด บ่ได้เอาใส่นะตะกี้ค่อยตะกี้บ่พรเตรียมไว้อยู่ดอก เตรียมไว้เนาะ แต่บ่บ่ได้เก็บใส่ บ่มี
เข้าใจบ่มีขนาดนั้นยากอันนั้นแหละ บ่มีเลย
แดด ทางหน้ามีบ่เขาขายน้ำมันเขา
นี่แล้วเบิ่งแถวตลาดดงหมดแล้วมี
ลาดดงพวก
เดี๋ยว ตลาดดงมีหมดแล้วปั๊มใหญ่ไปปลาไหลหมดแล้ว
อ๋อ
ไปเลยตามทางแล้ว
แต่ว่าเบิ่งก็สิยันเจ้าก็ได้
ฮะ
ยันได้บ่ ลองเบิ่งเนาะ ยันทางใดเนาะ นี่เนาะ งานนั้น ยากเนาะ
เนี่ย
โอ้น้ำมันนี่
หาจะขับไปอยู่เนี่ยมัน
มีเชือกยากเชือก ยาก เดี๋ยวๆลอง พดมาอยู่กัน พอเลี้ยงต่อกันก็ได้อยู่นะ ปั๊มขาดปั๊ม
ขาด
เมื่อไกลว่าเจ้าน่ะ
พัทยา
พักศิดา ทางใดครับศิดา
แหวมันทำมันดงนี่หลักก่อนเขาเป็นป้ายว่าอาสารน่ะ
อ๋อ นี่นี่ลองมันก่อนเนาะ หาท่อก่อนเนาะพี่น้อง
คือสามเรื่องนี่
นี่นะนี่
มีท่อดูดน้ำมันอยู่บ่ ท่อดูดน้ำมัน
ท่อ ตอนนี้กำลังหาอันท่อดูดน้ำมัน อันนี้ก็ได้นะครับบ่มีนี่ถ้าเพิ่นบ่มี
เอออยู่หันแล้ว น้ำมันก็อึดแต่เนาะ
น้ำมันเบิด
<laughs>
หาตักสามพุ่นน่ะ
ฮะ
มาตักสามพุ่นน้ำมัน
อันนี้คือกันแล้วไปรักษาไปเติมน้ำมันบ่มีน้ำมัน
อืม
อ๋ออันนี้จักถิ่มคู่ถิ่มไว้ใส่ อาใส่เบาะรถไว้แบบ มีซื้อมาเมีย
ใช้อยู่มันหน่อยใช้
มีคือกัน <laughs> อยู่กันนะ
อืมอันนี้อยู่หน้าบ่นี่
อ่ะ
น่าจะดูดได้นะตัวนี้เนาะ
ได้ดีใครว่ารถแค่นอกนอกเพิงมาได้มาหาดูดมันน่ะก็บ่เห็น น้ำมันอึดแต่น้ำมันก็ได้
อ่า <laughs> ลองหาท่อมาต่อ
ลงมันจะสิได้
เมื่อน่ะขอยอยากดูดก็หาไอ้หนอ
ตอนว่าเก้าปั๊มยาบ่เคยขาดน้ำมันน่ะ
มันมันมันขาดแล้วไปปั๊มได้กับผมมีน้ำมันมาหลังเสือแต่รักษา
น้าน้อยกูมีหาหรอก
อยู่บ้านน้อยนี่เด้บ่มีบอก แถวนี้มีบ่ขาดดอกแถวแถวบ้านน้อย
ลองมาดูบัดนี้
มื้อวานนี่เขาไปซื้อน้ำมันแต่
เด้นี่กระป๋อง
ตีสี่
<laughs> บ่ได้บ่
เขาได้อยู่ฮอดร้อนก็ยาวนะ
ได้เลยได้เลยไปแต่ตีสี่
เออ เอาออกอีกก็ได้นี่มันยาวหมดเออตัวนี้ได้อยู่ ลองเป่าเป่ากินดู แล้วก็ต่อเสียบแล้วเจ้ากระเป๋าทาง
อันดูต้องคอย
ใครได้ก่อน
มันพูดยกออก ไปกินใจ
กำลังดูดเอาน้องพี่น้อง
แล้วก็หลุดตลอด
เอาตัวนี้ปอดลงบ่ตัวงอๆ
เจ้ากับโบเห็น
เจ้าเจ้าเป่าทางเออ เอาเลย
ถึง
อึดนะ
มันบ่มีจังได๋
<laughs> มันถอดยาก
ทอดยาก
ลำบากนั่นแหละ ซื้อมาไว้อยู่ดอก เมื่อนั้นบอกว่าได้ทางซ้าย
บ่ได้บ่ออก
บ่ออก
น่าจะดูดใช่ป่ะจะเราคายลงนี่
อืม
ป้า
<laughs>
สิได้
คือตะกี้ก็เฮ็ดพอก็เฮ็ดบ่สิได้
ดูเสปากได้แล้วเป็นลบพอดีเลย
ใช่ถอยใหญ่อยู่
อืม คือเก่ามันหัว ลองเบิ่ง เออออกเออ น้ำมันอึดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หาซื้อใส่ก็บ่มีบ่ออกเมื่อกี้เดียวเออออกแล้วออกแล้วเออ อ๋อพอแก้ไขเอาอีกก็ได้เอาเต็มนี่ก็ได้
อืมพอแล้ว
เอาเต็มนี่โลด
หอดปั๊มอยู่แล้วมั้ง
เออ
นั่งขายอยู่นี่
พอแล้ว
พอได้พอ
พอได้หอดปั๊มแล้วนะอ่าปลาไหล
ครับนี่น่าจะฮอดเนาะ
เออได้อยู่
ได้อยู่ดอก
น้ำมันอึดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่มันได้สามก่อนนะ
บ่มีนี่ก็มามาได้รักษา
โอ้ยใกล้จะแล้วเราพ่อนี่นี่โตพ่อแล้วนะพ่อจะจะมอดพี่อยู่เนี่ย
ไกลได้จากหลักสามไปหาตลาดดงก็ประมาณ สี่ห้ากิโลผมจะ สี่ห้ากิโล
มันได้อยู่เนาะ เอาขอบใจนะ
<laughs> แต่ว่าเอาละว่าพี่น้องพรก็จะเดินทางต่อเนาะ พอได้แก้ไขย้อน
โอ้แต่ละสาม นะ พี่ล้อมึงปลายแล้ว